สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวหนองคายจะมาต่อ EP 4เด้อจ้าเด้อ มาคุยกันมาฟังสาวหนองคายเว้าพูดจาคุยสู่ฟังจ้ะว่าสาวหนองคายมาเกาหลีสาวหนองคายเฮ็ดอีหยังแน่เฮ็ดแบบใดแน่มาเฮ็ดงานหยังเนาะพี่น้องจ้ะไปมาต่อ EP 4กันจ้า จ้าบัดนี้เฮาก็มาต่อ EP 4กันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อีบัดนี้หลังจากนั้นสาวหนองคายก็ขึ้นเนาะจ้ะ ที่ว่าขึ้นรถแท็กซี่มาแล้วหั่น ก็มากับบ่ไกลเป็นนั่งรถจากไอ้สนามบินมาหม่องพักนึงเนาะพี่น้องหม่องพักไอ้สายเพิ่นพามาเนาะจ้ะเนาะ มาพักอยู่หั่น ขี่รถประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งนี่แหละจ้ะพี่น้องมาก็ขึ้นมาไปขึ้นอยู่ชั้นสองเนาะพี่น้องเนาะ มาขึ้นอยู่ชั้นสอง เพิ่นพาขึ้นไปชั้นสอง เพิ่นก็พาทักทายผู้นั้นผู้นี้ เจ้าของอะไรตึกนั่นล่ะจ้ะเจ้าของตึกเจ้าของโรงแรมเนาะ พามาขึ้นมาสาวหนองคายมาขึ้นมาอยู่ชั้นสองชั้นสองนี่ล่ะจ้ะชั้นสองหรือชั้นสามนี่แหละเนาะพี่น้อง อันนี้ สามคนหันเพิ่นอยู่บ้านเดียวกัน ที่จริงเพิ่นมาสองคู่เพิ่นมาบ้านเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะบ้านเดียวกัน เพิ่นเลยไปพักอยู่ห้องเดียวกันนะคู่ผัวเมียคู่หนึ่งแล้วก็ผู้เมียเพิ่นบ่ผ่านเพิ่นหนึ่งเพิ่นอยู่นำกัน สาวหนองคายสาวหนองคายเออสาวหนองคายอยู่ชั้นสามหมู่เพิ่นอยู่ชั้นสอง สาวหนองคายไอ้ผู้หญิงเนาะมานำกันเพิ่นเลยให้อยู่อีกอันชั้นสามอยู่อีกห้องหนึ่งจ้ะ ก็มาพูดคุยกันเนาะพี่น้องก็มาเล่นหิวข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาออกมาจากบ้านเฮา ออกมาจากบ้านเฮา4 ทุ่มกว่าแม่นบ่สาวหนองคายขึ้นเครื่องมามันจ้ะ จนว่าอันนี่เนาะก็มาฮอดพี่เนาะ ยามมื้อเช้าสิตีสิแจ้งเลยเด้อพี่น้อง จนว่าแจ้งจนนะพากันนอนนอนถึงบัดนี้นะพี่น้องพากันเมื่อยหลายเนาะหิวข้าว แต่ว่าสายเพิ่นก็เอาขนมมาให้กินอยู่ดอกจ้ะห้องท้องคือมื้อนั้นคือบ่ได้กินข้าว บ่ได้กินข้าว <coughs> เพิ่นเอาขนมมาให้กินก็รอจนว่ายามมื้อเช้านะพี่น้องก็หิวบัดนี้จักสิไปไสย่างออกมาก็บ่กล้าฮู้ว่าจังซั่นล่ะย้านนะพี่น้องบ่กล้าไปไสแต่ว่าสวยมาเพิ่นประมาณ2-3 โมงแล้วเนาะทางนี้เพิ่นสิอาหารเพิ่นสิขายเปิด3 โมงทุกร้านเลยเด้อพี่น้อง3 โมงเพิ่นก็เอาอาหารประมาณ3 โมง4 โมงแล้วเพิ่นเอาอาหารมาให้กินพากันกินกินพูดคุยกันบัดนี้ ก็เลยได้คุยกันล่ะกับผู้เมียเพิ่นบ่ผ่านว่าเพิ่นสิเอาจังใดดี เพิ่นเลยว่าเพิ่นสิกลับบ้านเนาะเพิ่นสิบอกกับสายว่าเพิ่นสิกลับเลย เพราะว่าตั๋วนั่นตั๋วเครื่องบินนั่น ที่ว่าจองนี่คนมาในแบบนี้เพิ่นจองตั๋วกลับเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮามาในอันเดียวที่ว่าเฮามา เฮาเที่ยวภายใน5 มื้อเนาะพี่น้องเฮากลับภายใน5 มื้อนี่ตั๋วคือเฮาบ่ได้ซื้ออีกเนาะ เออบ่ได้ซื้ออีกจ้ะเพราะว่าเฮาอั่นเพิ่นจองตั๋วไปกลับให้เนาะภายใน5 มื้อนะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยว่าอย่ากลับเถาะมาแล้วก็ เพิ่นก็ว่าเพิ่นยืมหนี้ยืมสินมาล่ะสองคู่ผัวเมียเพิ่นหมดเท่านั้นเท่านี้เพิ่นก็ว่ากันไปเนาะก็เลยพากันกินข้าวก็เลยคุยกันจ้ะว่าบ่ต้องกลับดอกเฮ็ดงานไปจักปีหนึ่งพอเฮาได้ใช้หนี้คืนแล้ว ใช้หนี้คืนแล้วจั่งค่อยกลับ ว่าจั่งซี้เนาะ ดีกว่าเฮาสิกลับไปโดยเฮามีหนี้ เพิ่นเลยว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮา เพิ่นก็เงินเดือน ตกไปแล้วเงินเดือนนั่น สองผัวเมียก็ 30,000 กว่าอยู่ ว่าซั่น สาวหนองคายเลยว่า โอ้ย คันฮอด 30,000 กว่าแล้วเป็นหยังคือมา ซั่นนะ คิดว่าเนาะ เพิ่นว่า สาวหนองคายว่าเนาะ จักเพิ่นเขาเจ้าว่า มาคู่ผัวเมียมันได้เดือนละหลาย เพิ่นว่า คันบ่นี้หั้นก็สิกลับไปหม่องเก่า เพราะว่าเพิ่นเป็นหัวหน้างาน เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ก็เลยกล่อม <coughs> กันล่ะ ก็อย่าฟ้าวกลับ ซั่นดอก เพิ่นว่า ให้เพิ่นหางานให้อย่างขี้ร้ายก็จัก 3 เดือนซะ ก็เลยว่าคันอยู่บ่ได้ฮอดอันปีเนาะ ก็เลยว่า ก็ว่าคากันกล่อมกันล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยอยู่ต่อจ้ะ บัดนี้หั่น พักอยู่โรงแรมหั่น 2 มื้อเนาะพี่น้อง อยู่สายเพิ่นให้เช่าโรงแรมให้อยู่ 2 มื้อ 3 มื้อ มาน่ะเพิ่นพากินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็ขั้นแรกเนาะพี่น้อง เพิ่นพาไปเปิดบัญชี หาซิมโทรศัพท์เด้อพี่น้อง มาฮอดทีแรก คือสำคัญ จุดสำคัญคือตรงนี้ล่ะจ้ะ เพิ่นพาไปเปิดบัญชี พาไปซื้อซิมโทรศัพท์ แล้วก็เปิดบัญชีเนาะ มันต้องซิมโทรศัพท์เนี่ย ทางประเทศเพิ่นต้องคู่กันเนาะพี่น้อง บ้านเฮาก็คือกันล่ะว่าไปเปิดบัญชีก็ต้องมีหมายเลขโทรศัพท์คู่กันกับการเปิดบัญชีเนาะจ้ะ บัดนี้ก็ไปเปิดบัญชี ไปซื้อซิม ไปเปิดบัญชีแล้ว แล้วหั่น เพิ่นก็พาไปซื้อร้านไทย เพิ่นบ่แม่นร้านไทยดอกพี่น้อง ร้านไทยล่ะ แต่ว่ามันมีของขายอาหารทุกประเทศเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นพาผู้ใดมา เพิ่นก็มาซื้อมาตลาดนี่แหละ ซื้อน้ำปูกน้ำปลา ซื้ออิหยังทุกอย่างที่ว่าคนไทยเฮาจำเป็นต้องได้กินเนาะ ปลากระป๋อง กับปลากระป๋อง มาม่า จุดสำคัญคือมาม่ากับปลากระป๋อง พี่น้องเอ้ย มาฮอดพี้ก็มากินมาม่าปลากระป๋องคือเก่า <laughs> มากินมาม่าปลากระป๋องคือเก่า ก็ซื้อไว้กันไว้ล่ะ เพื่อน แต่ว่าเพิ่นว่าหม่องงานไปนี่บ่ได้ยากดอก ที่เพิ่นจะเอาไปนี่เนาะพี่น้อง เป็นงานหอมงานเหมาว่าซั่น ไปพักร่วมกัน เพิ่นมีคนงาน 30-40 คนพุ้นล่ะ เพิ่นมีแม่บ้านเฮ็ดกับข้าวสู่กิน เฮาบ่ได้ยากดอก ฮอดเวลาเพิ่นก็หาลงโต๊ะมาให้เฮากินโลด เฮามีหน้าที่ซักเสื้อซักผ้า อาบน้ำพักผ่อนเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ กลับไปเพิ่นว่า กัดบัดนี้มันบ่ได้เด้พี่น้อง บัดนี้เฮ็ดอีหยังเรียบร้อยแล้ว อันหมู่สามคนที่เพิ่นมานำกัน ที่ว่าเพิ่นมาสี่คนละผ่านสามนะพี่น้อง เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอีกหม่องหนึ่งเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดงานอีกหม่องหนึ่ง ไปคู่ผัวเมียเอาไปแล้วคู่ผัวเมียก็ไปอยู่นำกันอยู่ แต่ผู้เมียเพิ่นบ่ผ่าน เพิ่นได้แยกอีกต่างหากค่ะพี่น้อง ได้แยกเพิ่นบัดนี้บ่โดนเพิ่นก็โทรหาสาวหนองคายเพิ่นว่าโทรหาหมดซุคนล่ะจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่เป็นตาอยู่เนาะเพิ่นบ่มีหมู่ว่าซั่นไปแล้วเพิ่นก็ไปแยกออกจากหมู่ว่าซั่น ผู้ผัวเมียก็ไปนำกัน ผู้อันที่ว่าเพิ่นไอ้เมียเพิ่นบ่ผ่านเพิ่นก็แยกอีกผู้หนึ่งงานก็ลำบากว่าซั่นเพิ่นว่า บ่เป็นตาอยู่เพิ่นสิกลับบ้านว่าซั่นก็เอากล่อมกันไว้พากันกล่อมโทรกันหาก็กล่อมกันไว้ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นบ่เป็นตาอยู่ก็กล่อมได้จักสิอยู่ได้คือบ่ได้สาวหนองคายกับหมู่ ที่อยู่บ้านเดียวกันหั่นอยู่บ้านเดียวกัน บ่ทันได้งานเลยเจ้าเขาเจ้าได้งานแล้วสาวหนองคายกับไอ้หมู่นี่บ่ทันได้งานเลยพี่น้องถ้าอยู่เป็น4มื้อ5มื้อ บัดนี้เพิ่นว่าสิไปเฮ็ดงานหยังสาวหนองคายกับหมู่ก็ว่าสิไปสวนสตอรี่เนาะเพิ่นว่าพอถ้าไอ้ผู้เพิ่นมาเพิ่นบอกว่า ไปสวนนั่นดอกไม้เฮ้อไปสวนผลไม้เด้อมันค่อยสำบายว่าซั่นงานอื่นมันลำบากว่าซั่น ที่จริงเพิ่นจะเอามาลงสวนหอมล่ะพี่น้องแต่ว่าสวนหอมหั่น งานคนงานเต็มบัดนี้พี่น้อง เพิ่นว่ารออีกจักอาทิตย์หนึ่งก่อนว่าซั่น ถ้ามีงานหม้องอื่นก็ไปหม้องอื่นก่อนเนาะว่าซั่นเพิ่นก็พาสาวหนองคายไป กับหมู่นี่ล่ะสาวหนองคายว่าบ่แยกกันคันแยกกันก็คือ อันบ่ไปจ้ะหม้องใดเพิ่นบ่เอาสองคนคู่กันกับหมู่นี่ก็บ่ไปจ้ะ โอ้คันคู่ผู้ชายผู้ชายใครอยู่อันนี้คู่ผู้หญิงมันสิหายากแล้วว่าเราเลยก็สายเพิ่นกับอยู่บ้านใกล้กันเนาะเพิ่นก็พยายามหาให้ล่ะพี่น้อง ไปแล้วไปหาผักไปสวนสลัดว่าซั่น ไปสวนสลัดอยู่มันเป็นอาราไบ ไปขึ้นออฟฟิศไปอยู่นำกันหลายจ้ะพี่น้องเป็นร้อยคนพุ่นน่ะขึ้นแต่ว่างานคนละอย่างเนาะแต่ตื่นเช้าขึ้นมานั่น6 โมงเช้าต้องไปยืนตื่นแต่ตี 4พี่น้อง ตื่นแต่ตี 4ต้องไปอาบน้ำกินข้าวให้เรียบร้อยตื่นแต่ตี 4ส่วนมากอยู่นี่บ่ได้กินข้าวดอกจ้ะกินแต่กาแฟกับขนมปังกันแต่มื้อเช้าเนาะมันเฮ็ดหยังบ่ทันดอกจ้ะแต่ว่าตอนเลิกงานมานี่ต้องเฮ็ดกับข้าวค้างใส่ตู้เย็นไว้จ้ะพี่น้องใส่ฟรีซไว้สำหรับสิห่อแต่ยามมื้อเช้าบ่กินดอกกินแต่กาแฟกับขนมปัง บัดทีนี้ สาวหนองคายกันเลยไปบ่มักจังซั่นเนาะพี่น้องว่าบ่มักผักสลัดจ้ะเอาจ้ะพี่น้อง EP นี้ก็จบไปเพียงแค่นี้จ้ะ ได้เวลาแล้วจ้ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ EP 4อันนี้คือ EP 4เนาะจ้ะพี่น้องพ้อกัน EP หน้าจ้า สาวหนองคายสิมาเว้าประสบการณ์อีกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า